นี่แหละครับ โรงเรือนนะครับที่ทำมานะครับ 80% ครับเกือบเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ยกสูงนะครับเพราะว่า จะให้อากาศมันถ่ายเทครับ ส่วนที่เหลือเราก็ค่อยจัด ให้เป็นระเบียบนะครับ นี่จะเป็นเพิงหมาแงนนะครับ ตรงนี้นะครับจะเอาไว้ชำไก่หนุ่มด้วยนะครับ นี่ส่วน บริเวณนู้นนะครับน่าจะทำเป็น ที่ ฟักไข่นะครับตัวเมียนะครับเกี่ยวกับการ ทำ ที่ฟักให้เขานะครับนี่ช่างรามครับ4ล็อกนะครับ ส่วนกรงนี้ก็จะจัดระเบียบอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับอากาศถ่ายเทนะครับ เดี๋ยว ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่าปัญหาจะมีอะไรบ้างนะครับ เราทำสูงแบบนี้นะครับ อันดับแรกนี่คือในส่วนของ แดดนะครับแดดนี่น่าจะ สอดลอดเข้ามาตอนบ่ายๆนะครับบ่าย 4นะครับ นี่เนี่ย